หลวงพ่อตอนเป็นเณรนี่ ไปร่อนทองกับเขาน่ะ ที่เมืองเลยน่ะ เขาบอกว่า อ้าว นั่นเขาทำอะไรกัน บอกร่อนทอง เณรร่อนด้วยได้ไหม เขาบอกว่าได้ ได้มาเลยว่างั้น นุ่งผ้าอาบน้ำเสร็จก็ลงน้ำร่อนทอง โอ้ยสนุกสนาน ร่อนไปร่อนมามันเหลือทองนิดเดียว โอ้โห ไอ้ขี้มันเยอะมาก อย่างเนี้ย เรื่องเล่านี้พระอาจารย์หลวงพ่อเล่าคล้ายการทำสมาธิ จะมีอารมณ์หรือความนึกคิดอยู่ในใจเราเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อมีการบริกรรมคือการกรองอารมณ์ อารมณ์ต่างๆถูกกรอง อารมณ์ก็จะลดลง การร่อนทองก็ต้องร่อนเอาหินก้อนกรวด ทราย ดินออกไปให้หมด เหลือแต่ทอง อยู่ข้างล่างสุดของภาชนะร่อนทอง เพราะทองหนักกว่าดิน หิน กรวด ทราย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำสมาธิคือการกรองอารมณ์ให้เหลืออารมณ์เดียวทำให้จิตเป็นหนึ่ง จิตก็เป็นสมาธิ คือการจดจ่อและตั้งมั่นทำให้เกิดพลังจิต เกิดความสุขความสบาย